ในส่วนของคณะทำงานนะคะ โครงการที่ได้รับการสนับสนุนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตั้งแต่ปี 2560 ถึงปี 2564 ในพื้นที่ตำบลณรงค์เราทั้งหมด 11 โครงการนะคะจำนวนเงินทุนหมุนเวียนทั้งหมด 535,000 บาทค่ะ ในส่วนของการบริหารจัดการหนี้นะคะ ลูกหนี้ของเราของตำบลณรงค์เราตั้งแต่ปีพศ 2561 ถึงปี 64 จำนวน 11 โครงการ ปัจจุบันอยู่ในสถานะที่พักชำระหนี้นะคะจำนวน 9 โครงการและอีก 2 โครงการนี้เป็นโครงการใหม่เพิ่งได้รับการจัดสรรทางคณะทำงานมีการบริการจัดการติดตามหนี้โดยการแบ่งโซนติดตาม แบ่งเป็นโซนเหนือโซนใต้และโซนกลางค่ะ
ผลงานของตำบลณรงค์เรานะคะที่ได้มีการกู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนนะคะทั้งหมดทั้งตำบลณรงค์เรานะคะมี 33 โครงการด้วยกันจำนวนเงินที่กู้ไปทั้งหมดนะคะ 1,870,000 บาทนะคะเริ่มกู้มาตั้งแต่ 2556 จนถึงปัจจุบันนี้นะคะถึงปี 64 เนี่ยทั้งหมด 33 โครงการ
กลุ่มทอผ้าไหมบ้านศรีณรงค์นะคะก็ดีใจที่มีโครงการนี้ เพราะว่าทุกคนก็ได้ทำงานร่วมกัน ก็มีได้ทุนมาแบบหมุนเวียนในหมู่ในบ้านในกลุ่มค่ะ จะได้ช่วยเหลือที่แบบพวกเราได้ทำในช่วงว่างงานค่ะ คือหลังจากเก็บเกี่ยวเราก็ทำได้เต็มที่ ลูกค้าเขาสนใจไอ้สีธรรมชาติค่ะ
ขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ ที่มอบทุนให้ได้ให้ทำโครงการตัวนี้ค่ะโครงส้นเท้า รายได้ก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ต่อเดือนค่ะ ที่ได้ทำสินค้าเองใช้เองและก็จำหน่ายคนในชุมชนค่ะ
ทำเดือนหนึ่งก็ อย่างน้อยเดือนละ 8,000 บาทค่ะ ถึง 15,000 บาทค่ะ ต่อเดือนค่ะ สมาชิก ทั้งหมด 10 12 คน 12 คนค่ะ
กลุ่มสตรีตำบลณรงค์เราก็ได้ทำลายขอเจ้าฟ้า รู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ ที่พระราชทานลายนี้มาให้กลุ่มสตรีทำค่ะ
คณะทำงานมีโครงการจัดตั้งศูนย์เพาะพันธุ์ผักและศูนย์เมล็ดพันธุ์ผักตำบลณรงค์ เพื่อสร้างความมั่นคง ทางอาหาร เริ่มดำเนินการเมื่อเดือนมกราคม 2563 คณะทำงานกองทุนบทบาทสตรีร่วมกับเครือข่ายกองทุน หมู่บ้านเพื่อแก้ปัญหาในสถานการณ์แพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ชาวบ้านปลูกร่วมกันทุกคน มีผักแจกให้สมาชิกปลูกไปปลูกในครัวเรือน
ค่ะสำหรับโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะ1องค์กร1ชุดทีมนะคะ เพื่อส่งเสริมการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชุมชน เพื่อสร้างรายได้และ เพิ่มช่องทางในการของการตลาดนะคะ โดยคำว่าผ้าไทยใส่ให้สนุก คือความสุขที่ได้เลือกใช้ ศิลปะหัตถกรรมไทย เพื่อให้ได้มีรายได้กลับสู่ชุมชนของเรา ส่งเสริมและกระตุ้น ผ้าไทยให้เป็นไป ที่นิยมสู่สากล
ในส่วนของกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์นะคะ คณะทำงานได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมดังนี้นะคะ 1. คณะทำงานได้มีส่วนร่วมในการทำหน้ากากอนามัยป้องกันโรคโควิด -19 นะคะ ร่วมกับอบต.ตำบลณรงค์ค่ะ 2. คณะทำงานได้มีส่วนร่วมในการปรับบริบทที่ว่าการอำเภอศรีณรงค์ค่ะ 3. คณะทำงานได้มีส่วนร่วมในการบอกวิธีป้องกันโรคโควิด -19 แก่สมาชิกในชุมชน
สิ่งที่คณะทำงานภาคภูมิใจนะคะก็หนึ่งเราก็ได้ไปส่งเสริมให้ สมาชิกกลุ่มได้มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็มีภาคภูมิใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสามัคคีที่เราได้ร่วมกลุ่มนะคะแล้วก็ ที่ได้ พัฒนากองทุนให้ดีขึ้นนะคะ